นี่นะคะโทรเสียแล้วกินได้ยังไอติมค่ะ
อะไรนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เด็กจิ๋วมาเซเว่นค่ะเด็กจิ๋วต้องการไอติมนะคะ นี่ค่ะ
เอาน้ำใส่มา
นี่ค่ะ
เอาน้ำเย็นมาน้ำเย็นขวดนึงด้วย
ตอนนี้ไหมคะขอร้องเลยค่ะเด็กจิ๋ว
อะไรคะ
เวลาเข้าโรงแรมไทยหนูต้องขอกินทุกทีเลยที่โรงแรมเอาไหมคะ
ไม่ เลยค่ะไม่ไปเลยค่ะไม่
ไม่เอาแล้วนะ
เอาน้ำ
ซื้อ2 ขวด20 บโบ
เอาน้ำเปล่า
ลดอย่างแรง
<laughs> รถอย่างแรงคืออะไรไหมคะลูก
ลดราคาอย่าง
รถแล้ว เฮ้ยจิ๋วนี่อะไรคะคุณแม่ เนี่ย
โคอาล่ามาร์ชอ๋อ นี่ไงรส คาราเมลมัคคิอาโต้ชิมเลย ยังไม่เคยชิม
หัวนี้ค่ะ
อะอะไร อันนี้มันลูกอมบ๊วยนะคะ หนูกินเหรอ
ไม่ใช่ต้องคอยแบ่งให้กินกันคิวชอบเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวหนูกินเป็นแน่เหรอ
เด็กจิ๋วชอบกินบ๊วยเด็กจิ๋วชอบกินบ๊วยกันไหม
อีป้อมเคยให้กิน
เขาชอบกินบ๊วยเค็ม
แน่ใจนะซื้อไปไม่ใช่ไม่กินนะ นี่มีรสแตงโมด้วยนี่นา
ใช่ค่ะ
ยี่ห้ออ๋อนี่ไงยี่ห้อเดียวกัน มันเป็นขวดเหมือนกันเลยงั้นแตงโมไปชิมอันหนึ่งแล้วบ๊วยเอาอันเดียวพอไหมคะ
เป็น2 อันค่ะ
สองอันเหรอ แบ่งให้ป้าอันหนึ่งนะ กินอันเดียวคนเดียวไม่ได้เยอะเกินใช่หรอ นี่อันนี้เรามีแล้วที่บ้านเหมือนเป๊ะสีม่วงเดะเชะ
มันไม่อนุญาตค่ะ
ไม่อนุญาตเหรอคะ
<laughs>
ไม่เอาไม่อนุญาตเขาก็ไม่ให้เหรอ
ให้ค่ะให้ค่ะ
ป้าให้ป้าให้
กรณีพิเศษนะคะ
เอาสีม่วง โอเค ไอติมด้วย
ไม่กินเยอะงี้คะเด็กจิ๋ว
อ๋อทำไมกินเยอะเนี่ย เอารสอะไรคะ นี่เดี๋ยวแม่เปิดให้แม่เปิดให้
เอารถแคทคุดแคทคุดแคท
ฮะ
ฮะ
คุด แคทคุดคิดแคท
แคท คิทแคท
แคทคุดคิดแคท
มาตายใจตั้งค่ะ
เย้เด็กจิ๋วซื้อของมาจากเซเว่นเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะกินไอติมก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ
ได้ค่ะ
มันคะหนูปังเยอะไหมคะ
เลอะไหมคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ เอาไหม
มาค่ะ เรามาดูต่อกันเลยค่ะก็จะเป็นโครามาชค่ะ
อะไรคะ โอ้โห ไม่เคยกินมาก่อน แต่ไม่รู้ออกนานยัง ลองแกะดูเลยค่ะ แกะได้ไหมคะ
ค่ะ
ให้แม่ชิมก่อนว่ามันเป็นกาแฟหรือเปล่าค่ะ แม่ชิมก่อนนะ นี่ข้างหลังมีรูหรือเปล่า ข้างหลังมีรู <laughs> วันนี้เราไปฉีดมาเดี๋ยว อืม เป็นว่ากาแฟนะคะ
กาแฟเหรอคะ
อยากไม่ควรกินค่ะตกเป็นของแม่นะ มันค่อนข้างขมเลยป๊าป๊า
ลูกอมบ๊วยกับแตงโมค่ะลูกอมบ๊วยก่อนนะคะ
เอาบ๊วยเลยเหรอคะ
โอ้ว้า
ไหนคะไหนแม่ดูดิ
ว
อุ้ย1 เม็ดค่ะทำไมเทมาเพียบอย่างเงี้ย
ขอโทษค่ะเลยแม่
อ๋อ มันเป็นแบบนี้เหมือนมันบดเนื้อบ๊วยใส่ลงไปด้วย อย่างนี้ป๋าชอบแน่นอนขอบอกเพราะว่า ป๋าชอบกินเหมือนอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยเวลาขับรถใช่ไหมคะแล้วมันจะตาสว่างเป็นยังไงคะ
อืม สุดยอดมา
ฮะ
ขอยึดค่ะขอยึด
ขอยึด เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ มันเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆเนาะใช่ไหมคะคือแม่มีความคิดว่ามัน เหมือนบ๊วยเค็มจริงๆที่เป็นเม็ดเลยอะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวอยู่ชิมแตงโมบ้างนะ
อ๋อที่มันหน้าตาเหมือนกันเมื่อกี้ใช่ไหมคะอยู่ไหนอะคะหยิบมาเลย ไหนอ่ะแกะเลยค่ะ นี่เคยกินไหมคะแตงโมเนี่ยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
อ้าว
ขอถือค่ะ
นี่ป้อมไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ
แตงโมนี่ก็ไม่ได้กิน
แต่น้องพิมเป็นคนชอบกินแตงโมนะน้องพิมอาจจะชอบใช่ไหมคะ มา เป็นไง
ป้าขอให้ชิม
มันซ่าเหรอคะ เดี๋ยวคุณแม่ลองชิม
ขอกินบ๊วยเหมือนเดิมดีกว่านะคะ
ทำไมเคี้ยวอะคะเขาต้องอมอมไม่ใช่เหรอคะ เคี้ยวอร่อยกว่าเหรอคะดูเคี้ยวงับงับงับใหญ่เลยไม่น่ามันจะหมดห่อแล้ววะค่ะ
ชอบเคี้ยวค่ะ
เหรอคะนี่แม่รู้ละ กำเนิดบ๊วยเค็มค่ะ เล่ามาเลยตอนนี้เขาแต่ง
เราไม่เป็นค่ะ
ไม่ใช่ร้องไม่เป็นหมายถึงว่าที่หนูชอบเล่ากำเนิดอะไรนะระยองกำเนิดอะไรให้แม่ฟังไง กำเนิดบ๊วยเค็มเลยค่ะ
สมัยก่อน
สมัยก่อนอีกแล้ว
มันยังไม่มีชื่อ
อ๋อโอเค แล้ว
แล้วมีเด็กคนหนึ่ง เขา ถามคุณลุงว่า
ว่า
อันนี้มันคืออะไรคะ คุณลุงตอบว่าโอ้ตั้งแต่ลุงเกิดมา80 ปีลุงยังไม่รู้เลยจ้ะว่ามันชื่อว่าเรียกว่าอะไรชื่อว่า
แล้ว
เด็กเลยแล้วว่าโอ๊ยลุงจบค่ะ
แล้วมันบ๊วยยังไงคะมันบ๊วยยังไง
ก็เด็กชื่อโบไงคะแล้วโบร้องอวยโบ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 วยโบวย
ชื่อโบ โอ้ my god
สุดยอดเลย
เรื่องราวบ๊วยอะไรเนี่ยไอ้วิธีการแต่งเรื่องประเภทนี้มาจากใครสอนบอกแม่มาเดี๋ยวนี้ค่ะ
ป๊าป๊าค่ะ
ว่าแล
เย้
้
อ๋อมาจากโบร้องโอ้ยเหรอ
โบโอไม่ใช่
โบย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 โบ
โบโอยบอยบอยบอยโอ้โห
ย
คะ โอ้อันนี้คือที่มันที่บ้านก็มีเขาเรียกอะไรนะ
เอาลูกอมใส่
เพชรค่ะเพชร
เรียงใส่ในนี้แล้วก็เอานี่ขึ้นมาแล้วก็หยิบกินหยิบกินต้นกล้าก็มีค่ะเพื่อนที่โรงเรียน
เพชร อ๋อแล้วของหนูเป็นรสอะไรคะ
อันนาค่ะก็จะมี
รสแอนนาแต่ละอันมันจะรสเหมือนกันไหมคะ
สตรอเบอรี่กับ
อ๋อลูกอมมันอยู่ข้างล่าง
ส้ม
ใส่ไงคะเด็กจิ๋ว
มันใส่ยังไงอะลูก ต้องเอาไปแนบตัวแบบนั้นด้วยเหรอคะ
อ๋อใส่เทียมเม็ดเหรอ
มันไม่มีเพื่อน
อ๋อป๊าพยายามจะใส่ไปทั้งห่อเหรอคะ
เออเนอะมันน่าจะแบบมีมันน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นสิ
เรียงไปทีละเม็ดละเม็ดละเม็ดอย่างเงี้ยเหรอลูก
ถือตรงนี้
โอ้นี่มันต้องใช้บุคลากรถึง3คนในการใส่เลยอะป๊า
มันน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ป่ะคะ
อันนี้ไง ยากมากเลยค่ะ
ใส่เทียร์สามกันนะ
ล่วงไหมคะแม้ว่าจริงๆแกะจากห่อแล้วก็เข้าปากได้เลยนะคะลูก
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยมันมีวิธีทางลัดไหม
มันต้องเรียงอย่างนี้เหรอคะน้องพิมพ์
ก็ต้นกล้าก็ทำแบบนี้ค่ะ
เหรอคะ
จะออก
อ๋อแล้วก็ดึงออกมากิน
แค่เปลือกมันก็ออก
แล้วโอเค หมดยังคะ หมดแล้วใช่ไหมคะ อันนี้รสอะไรคะเนี่ย รสอะไรคะ
องุ่นค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่อางุ่นค่ะ ป้างุ่นค่ะป้างุ่น
ลูก บ้าแล้วเชียวป้าจะต้อง
ไปก่อนนะไปยังคะ
เล่นงกอ่ะไปต่อค่ะมัวแต่แกะจอดรถ
ป้าถูกใจลูกอมบ๊วยมากค่ะแคมุน
ไหนอ๋ออันนี้
แก้ง่วงค่ะเวลาขับรถ
ใช่ป้าชอบมากเลย